ชุดงานต้องใส่ด้วยล่ะ
ใช่ครับ ต้องซักด้วยครับ
ไม่ต้องซักอะ
ใส่แล้วก็ต้องซักสิครับ
ทำไมถึงต้องซักเลยอะ พ่อเอาไปตากแดดหรอ
ครับ สกปรกไงลูกต้องซัก
เอ้า
เอ้า
ยังไง
เข้าไปเร็ว
ดิ
ใส่เข้าไปเลย
ถุงเท้าใครน่ะ
ถุงเท้าป๋าของใหม่ของใหม่
มันต้องใส่ด้วย
อืม
ไม่มีของไหนด้วยอ่ะ
ของใหม่ ถ้าของเก่าใส่ไม่ได้นะ
แม่
สกปรกไง
ไม่ ไม่ต้องซัก มันสกปรกอ่ะ
ใช่ครับ ใส่ในถังเร็ว
เอ้า ไปยังไงนะ แอบดู